คุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูรวมถึงเป็นการสนับสนุนภาคเศรษฐกิจของภาคใต้ วันนี้ครม.ก็มีการอนุมัติขยายโครงการซอฟท์โลนนะคะก็คือเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำค่ะของจังหวัดในภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อเป็นการช่วยผู้ประกอบการ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ นายยุสินจินตภากรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมได้แถลงถึงกรณีที่ครม.มีมติอนุมัติขยายระยะเวลาและปรับปรุงหลักเกณฑ์โครงการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบกิจการใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลาออกไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยระบุว่าจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการทางรัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญในการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องซึ่งโครงการซอฟท์โลนภาคใต้ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ใหม่โดยทางธนาคารออมสินจะสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทให้กับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจนำไปปล่อยสินเชื่อต่อให้กับผู้ประกอบการในอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยมีวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อรายก็สำหรับผู้ที่ต้องการนำเงินทุนหมุนเวียนไปเสริมสภาพคล่องอย่างเช่นขยายกิจการนะคะการจัดสรรวงเงินกู้ก็แบ่งเป็นผู้ประกอบการรายเก่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทผู้กู้รายใหม่ สามพัน ล้านบาท ส่วนคุณสมบัติผู้ที่ขอสินเชื่อได้ก็จะต้องเป็นผู้ประกอบการที่ดำเนินกิจการในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาส สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลาก็คืออำเภอเทพาจะนะนาทวีและสะบ้าย้อยไม่ได้จำกัดประเภทธุรกิจนะคะรวมไปถึงร้านค้า เอส เอ็ม อี ก็สามารถยื่นขอกู้ได้ก็จะพิจารณาให้ความสำคัญกับผู้ที่ไม่เคยได้รับสินเชื่อมาก่อนเป็นลำดับแรกเพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นทั่วถึงค่ะ